กราบสวัสดีครับผมจ่าโอพาชมวันนี้มาทักทายทุกคนนะครับและตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านแม่เซอูนะครับผมรายละเอียดก็ตามป้ายใหญ่ๆนี่เลยนะครับผมและบริเวณนี้นะครับผมรายล้อมด้วยธรรมชาติป่าไม้ป่าเขาลำเนาไพรที่แสนจะสมบูรณ์นะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาสูงมากๆเลยนะครับผมเป็นยอดเขาสูงนะครับผมเป็นยอดเขาทิศทางเดียวกับยอดเขา 4G นะครับผมก็จะเป็นหน้าผาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมฝั่งนี้นะครับผมซึ่งฝั่งนี้ผมยังไม่เคยได้เดินขึ้นไปสัมผัสนะครับผมแต่ดูจากสายตามีความสูงนะครับผมชันมากแล้วก็ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ป่าทุกคน และครั้งที่แล้วทุกคนจำได้ไหมครับผมเคยพาทุกคนเดินเข้าป่าโซนนี้นะครับผมฝั่งนู้นนะครับผมแต่ก็ลองซูมไปฝั่งนู้นนะครับผม ซึ่งป่าโซนนี้นะครับผมขวามือผมนะครับผมเป็นป่าที่อยู่ฝั่งหน้าผาหลักของหมู่บ้านแม่เซอูที่สูงและเด่นสง่านะครับทุกคนซึ่งป่าแห่งนี้มีความยาวนะครับผมยาวมากๆนะครับผมไม่สามารถจะเดินไปให้สุดได้นะครับผมและวันนี้ผมจะพาทุกคนเดินขึ้นไปชมป่าแห่งนี้ในโซนเล็กๆนะครับผมในกรอบเล็กๆของบริเวณหน้าผานะครับผมแล้วก็จะไปสิ้นสุดตรงจุดเดิมนะครับผมแต่ละโซนว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมป่าโซนนี้กับป่าโซนนู้นนะครับผมมีความแตกต่างอุดมสมบูรณ์ต่างกันยังไงและตรงนี้ทุกคนนี่ครับ ดอกกระเจียวทุกคนดอกกระเจียวทุกคนรู้จักไหมครับจำได้อยู่เนาะ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงฤดูหนาวนะครับผมดอกกระเจียวก็จะเหี่ยวเฉาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับผมทุกคน ก็จะมีอยู่ตรงนี้อยู่ต้นเดียวนะครับผมนี่ต้นของเขานะครับผมนี่ครับ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นพืชพันธุ์ตระกูลเดียวกับพวกขิงนะครับผมขิงข่านะครับผมดอกกระเจียวนี้นะครับผมโอเคป่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับผมไปทุกคนตามผมมาครับผมก็จะเดินตัดนะครับผมเข้าตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งเส้นทางเข้าทุกคนดูนะครับผมจะเต็มไปด้วยพันไม้หญ้าวัชพืชนะครับผมที่อุดมสมบูรณ์สีเขียวขจีนะครับผมเดินเข้าไปไม่รู้จะเจอกับอะไรบ้างทุกคนไปตามผมเข้ามาเลยตามมาครับตามมาครับ โอ้โห เส้นทางนี้ก็จะมีความแตกต่างกับป่าโซนนู้นนะครับผม มีความแตกต่างยังไงมีความแตกต่างตรงที่ มีเส้นทางนะครับผมที่ดู สามารถเดินได้สะดวกกว่านะครับผมเดินได้สะดวกกว่าฝั่งนู้นนะครับผมตามมาครับตามมา มีความร่มรื่นอุดมสมบูรณ์ครับทุกคนในป่านะครับผมในป่าโซนนี้นะครับผมเจอกับแมงมุมอีกแล้วทุกคนนี่ครับรู้สึกว่าแมงมุมนี่จะ ทำรังทำเยื่อใยขวางเส้นทางเดินตามมาครับทุกคนตามมา ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเดินป่าของผมคลิปนี้นะครับผม โอเคครับตามมากันเลยครับตามมากันเลยนะครับผม โอ้โหในป่านะครับผมก็จะเต็มไปด้วยพันไม้แล้วก็เสียงแมลงนะครับผม เหมือนเดิมทุกคนตามมาครับ รู้สึกว่าโซนนี้นะครับผมจะเดินได้ง่ายมากเดินได้ง่ายกว่าโซนนู้นมากๆเลยนะครับผมเส้นทางมีความสะดวกนะครับผมและระดับความเส้นชั้นความสูงจะต่ำนะครับผมจะมีความต่ำและเดินได้ง่ายกว่าฝั่งนู้นนะครับผมแต่ละที่แต่ละโซนของป่าแห่งนี้จะมีพื้นที่นะครับผมที่แตกต่างกันไปตลอดกันไปบางพื้นที่ก็จะสูงบางพื้นที่ก็จะต่ำนะครับผมในลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่จุดหมายของป่าแห่งนี้ที่เป็นกรอบก็คือภูเขาหน้าผาสูงนะครับผมที่เป็นดุจเสมือนเมืองจีนกำแพงเมืองจีนของแม่เซอูนะครับผมเป็นเขตกั้นแนวไว้นะครับผมทุกคนตามมาครับตามมา อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ป่าทุกคนต้นไม้ป่า โอ้โหเดี๋ยวผมขอวัดขนาดความใหญ่ว่าใหญ่ขนาดไหนขอกอดทีหนึ่ง โอ้ทุกคนดูนี่ตากล้องมาถ่ายตรงปลายมือผม ว่ามือผมเนี่ยสามารถจับกันได้ไหม เอื้อมชิดกันไม่ได้นะครับผมก็มีความใหญ่นะครับผมต้นไม้ต้นนี้กว่าจะใช้เวลาขนาดนี้ต้องใช้เวลาหลายสิบปีเหมือนกันนะครับทุกคน เป็นต้นไม้ป่านะครับผมดูจากใบและกิ่งก้านนะครับผมเป็นไม้กิ่งก้านกระจายนะครับผม น่าจะไม่ใหญ่มากน่าจะได้ขนาดนี้ความสูงนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นต้นไม้สายพันธุ์อะไรแต่เป็น พวกไม้ป่านะครับผม ไม้ป่าไม้ธรรมดานะครับผมตามมาครับตามมา ทุกคนได้ยินเสียงผมชัดอยู่ใช่ไหมครับตามมาครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะโล่งมากๆทุกคนป่าโซนนี้นะครับผม ถือว่าเป็นป่าโซน EP 2นะครับผม <laughs> จากโซนรอบที่แล้วนะครับทุกคน นี่ครับตรงนี้ไม่มีต้นลูกตุ้มนะครับผมลูกตุ้มที่เป็นลูก ที่หล่นมาจากบนยอดนะครับผมที่พวกสัตว์กระลงกระรอกจะชอบกินเมล็ดข้างในนะครับผมที่มันจะเป็นเปลือกแบบ เป็นหนามไม่ใช่เป็นหนามเป็นขนๆนะครับผม โอเคตามมาตามมาครับทุกคน เดินในป่าแห่งนี้ก็ สิ่งที่สำคัญและควรคำนึงคือสัตว์ร้ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับผมเราเดินเราก็ต้องระมัดระวังนะครับผมนะครับ สำหรับผมเดินนะครับผมก็มีความชินในการเดินป่าด้วยการสวมรองเท้าแตะนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> แต่ถ้าใครไม่เคยเดินก็แนะนำให้ใส่รองเท้าที่ save ตัวเองหน่อยนะครับผมตรงนี้ก็จะมีเห็ดขึ้นนะครับผมตามกอไม้ไผ่ทุกคนนี่ครับ อันนี้ เป็นเห็ดขาวเล็กนะครับทุกคนเป็นเห็ดขาวเล็กเป็นเห็ดไม่มีพิษแต่กินได้นะครับผมแต่จะมีความบางนะครับผมมีความบางไม่หนามากนะครับผม ผู้คนจะไม่ค่อยนิยมกินนะครับผมเพราะเนื้อเขาจะไม่เยอะนะครับผม แต่พิสูจน์จากกลิ่นจะ เป็นกลิ่นที่แบบว่า กลิ่นพิมพ์ดีนิยมนะครับผมเป็นกลิ่นที่หอมเหมือนเห็ดลมหรือเห็ด ทั่วไปที่กินได้ทุกคนเนี่ยคนพื้นเมืองคนเหนือจะรู้นะครับผมเห็ดชนิดนี้นะครับผมแต่มันมีความเล็กความน้อยความบางไม่สามารถกินได้ โอ้โหทุกคน ตรงนี้ น่าจะเป็นต้นว่านนกคุ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนเดี๋ยวผมขอพิสูจน์กลิ่นก่อน ไม่มีกลิ่นฉุน ไม่มีกลิ่นความเป็นสมุนไพรน่าจะไม่ใช่ทุกคน โอ้โหทุกคนถัดจากต้น ชนิดนี้ก็จะมีต้นว่านหนามไม่ใช่ว่านหวายเรียกผิดต้นหวายไม่ ต้นหวายกินได้นะครับผมต้นหวายนี้ก็ ขึ้นเองตามธรรมชาติทุกคนนะครับผมไม่มีใครนำมาปลูกนะครับนี่ครับ พื้นดินป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับผมพืชพันธุ์ขึ้นได้ทุกชนิดนะครับผมพืชพันธุ์ป่านะครับผมถ้านำดินตรงเนี้ยเอาไปเพาะปลูกทำการเกษตรนะครับผมปลูกพืชผลผลิตน่าจะให้สารอาหารเยอะนะครับผม พืชผลน่าจะให้ผลผลิตดีนะครับผมมีคุณภาพทุกคนตามมาครับตามมาครับทุกคน โอ้โห มีความเย็นอุดมสมบูรณ์นะครับผม ผมก็จะเดินลัดเลาะนะครับผมไปเรื่อย ป่าแห่งนี้ตรงนี้โซนนี้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับผมมาพร้อมกับท่านผู้ชมเลยทุกคนเชื่อไหม มีต้นหนามด้วยทุกคนนี่มีต้นหนามด้วย มีร่องรอยของการโดนฟันทิ้งไว้นะครับ ทุกคน ต้นหนามหนามน่าจะคมนะครับผมถ้าทิ่มโดนมือโดนผิวหนังน่าจะเจ็บมากทุกคนตามมาครับตามมาครับไป ผมก็จะเดินลัดเลาะ เดินก้มบ้างเดินยืนบ้างนะครับผมตามลักษณะภูมิประเทศของต้นไม้ที่นี่ ตอนนี้ก็เริ่มจะเดินขึ้นนะครับผมในระดับความชันแล้วทุกคน ไปตามมาครับตามมา จุดมุ่งหมายของเรามีหน้าผาข้างหน้าครับไม่ไกลแล้วครับ อีกประมาณ5 เมตรนะครับ ทุกคนไม่ไกลไม่ไกล ก็จะเดินลำบากช่วงตรงนี้ช่วงที่ขึ้นในระดับสูงนะครับ ทุกคน ตามมาเลยครับตามมา เอาทำไงดีทุกคน มีไม้ไผ่กั้นเส้นทางนะครับ ไม่ใช่อุปสรรค แบบนี้เลยทุกคน นะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์เส้นทางแป๊บหนึ่งทุกคน โอเคครับตามมาเลยครับตามมา ระวังระวังระวัง ตามมาเลยครับตามมา ปึ๊บ ตากล้องของเราจะมาลำบากค่อยเดินค่อยเดินนะครับ เสียงไม้ก็จะดังหน่อยทุกคนเสียงไม้ครับ ตามมาครับ ผมเดินเข้ามาเนี่ยอยากจะเจอสัตว์ป่าสักชนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อจะให้ทุกคนได้ชมได้เห็นสัตว์ป่าที่นี่นะครับผม แต่ก็ ไม่ได้เจอสักทีนะครับผมไม่จับจังหวะนะครับผม เดินมาถึงตรงนี้ก็เหนื่อยเอาเรื่องทุกคนเหนื่อยพอได้ครับทุกคน นี่ครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่โล่งนะครับผมโล่งแจ้งนะครับผมก็จะมองเห็นท้องฟ้าและความสว่างเข้าถึงได้อย่างเต็มที่ทุกคนนี่ครับ ตรงนู้นก็เป็นกอไม้ไผ่ไผ่ตรงนะครับผม ไผ่ตรงที่มีความคงทนและแข็งแรง เป็นที่นิยมของชาวบ้านที่นี่ที่จะชอบมาตัดนะครับผมตัดไปทำที่พักไปทำบ้านเรือนนะครับผมต่างๆเอาไปใช้สอยประโยชน์นะครับผมไป ตามมาครับทุกคนอีกนิดเดียวครับทุกคน ผมอยากจะรู้จักชื่อมันจังเลยว่าอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ต้นนะ ผมดูคล้ายๆเป็นพวกพืชตระกูลเรียกพวกดอกหน้าวัวทุกคนนี่ครับ ทำไมถึงเหมือนเพราะตรงนี้ทุกคน นี่ครับลำต้นตรงนะครับนี่ครับ กิ่งก้านจะมีความแข็งแรงนะครับผม ไม่แน่ใจจะมีดอกหรือเปล่านะครับผม ถ้ามีดอกคงจะสวยงามมากนะครับผม ดูไปดูมาคล้ายๆไหมครับคล้ายต้นดอกหน้าวัวไหมครับลำต้นแล้วก็ทรงใบทุกคนนี่คล้ายจริงๆนะครับทุกคน รากจะมีลักษณะแบบนี้คล้ายๆจะมีหัวใต้รากด้วยทุกคนนี่ มีรากแก้วด้วยทุกคนนี่ครับ รากแก้วของเขาใครรู้จักช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผม นี่ครับเป็นพืชพันธุ์ป่าชนิดหนึ่งที่คล้ายต้นดอกหญ้าวัวไม่ใช่ดอกหญ้าวัวดอกหน้าวัวทุกคนไปตามมาครับตามมา มีพืชพันธุ์หลากหลายที่ผมไม่รู้จักนะครับผมทุกคน อีกนิดเดียวทุกคน อีกนิดเดียวก็จะถึงหน้าผาแล้วนะครับผมเขตกั้นแนวขอบ กรอบป่าแห่งนี้นะครับผมขอบกรอบแนวป่าแห่งนี้ทุกคนไป รู้สึกว่าจะเหมือนเห็นมีถ้ำด้วยนะตรงฝั่งนู้นป่าตามมาตามมาทุกคนตามมา นี่ตากล้องลองซูมเข้าไปนะเห็นไหมครับ คล้ายๆเป็นถ้ำอยู่ข้างล่างถ้ำเล็กๆนะครับทุกคน ไป เอาไงดีตากล้องเราจะเดินเข้าไปพิสูจน์ถ้ำดีไหม <laughs> ไม่รู้จะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับทุกคนไปตามมาครับผมไปตามมาตามมาไหนๆก็มาขนาดนี้นะครับผม ก็ลองไปพิสูจน์กันสักหน่อยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวเล็กน้อยนะครับผมทุกคนอย่าว่ากันนะครับ ตรงนี้ผมเจอกับพืชชนิดหนึ่งทุกคนนี่ครับ มันเป็นพืชที่มีหัวนะครับผม มันงอกออกมาจากโขดหินตรงนี้ทุกคนไม่แน่ใจว่ารากเขาติดตรงนี้หรือเปล่านะครับผม ตอนแรกเนี่ยลักษณะผิวเผินเนี่ยคล้ายๆพวก มันผู้นะครับผมมันผู้จะเป็นมันชนิดเดียวกับมันฝรั่งนะครับผมแต่เป็นมันที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผม นี่ครับ แต่ดูไปดูมาก็เหมือนนะครับนี่มีข้างในด้วย นะครับผม ไป ใครรู้จักคอมเมนต์บอกด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นพืชป่าชนิดหนึ่งเป็นพืชจำพวกเดียวกับพวกมันฝรั่งนะครับผม นี่ครับ ไม่แน่ใจว่ามันผู้หรือเปล่านะครับผมไปตามมาครับตามมา โอเคครับทุกคน ตรงนี้ก็จะมีเส้นทางสามารถเดินเลี่ยงไปได้อย่างสะดวกนะครับผม เดินไปได้อย่างสะดวกนะครับตามมาครับตามมาโอ้โหกิ่งไผ่เล็กๆโอ้โหทุกคน ตามมาครับตามมา โอ้โห เอ้ยมุมนี้คุ้นๆทุกคน จำได้ไหมครับมุมนี้นะครับผมเป็นมุมเดียวกับ ป่าโซนที่แล้วที่ผมพาทุกคนเดินขึ้นมานะครับผมนี่เลยครับหน้าผาลักษณะเห็นจะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับผมแล้วก็ นี่ทุกคนตามมาครับ ตามมาตามมา รอบที่แล้ว ไม่ได้พาทุกคนขึ้นไปดูโพรงข้างบนนะครับผมโพรงถ้ำที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ป่ะเราขึ้นไปดูกันตามมาครับตามมา ตามมาครับ จะขึ้นไปได้หรือเปล่าขึ้นไปได้ขึ้นไปได้มาตามมาครับตามมา ตามมาครับทุกคนตามมาครับ นี่เลยครับทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นต้นบอนนะครับผมต้นบอน ตามมาตามมา โอเค เข้าไปได้อย่างสะดวกครับทางสะดวกมากนะครับผม อุ้ย ตัวมาตัวผมมาครับตัวมาครับตัวมาครับตามมาครับมา ปุ๊บ แต่ก็ขึ้นมาได้อยู่นะครับ โอเคครับทุกคน อุ้ย และตอนนี้ผมพาทุกคนมาถึงตรงโพรงหินโพรงถ้ำน้อยๆนะครับผมของหน้าผาแห่งนี้และเราจะเข้าไปชมกันนะครับข้างในตามมาครับตามมา โอ้โห ไม่รู้ว่าใครเคยมาถึงจุดนี้หรือเปล่าทุกคน โอ้มีความเย็นดีทุกคนมีความเย็นดีเดี๋ยวก่อนจะลอดตรงนี้มองดูก่อนว่ามีสัตว์ร้ายหรือแมลงมีพิษหรือเปล่าทุกคน นี่ครับ มาตามมาดูใกล้ๆครับมาดูนี่ครับ นี่ครับ ฮัลโหล test เสียงโอ้โหเสียงดัง เสียงดีเสียงก้องกังวานมากนะครับผมเพราะโพรงหินตรงนี้นะครับผม นี่ ดูข้างบนครับซูมดูข้างบนครับเห็นไหมครับ จะมีรูโพรงหินอยู่ข้างบนนะครับผม เหมือนจะเป็นร่องรอยของ ที่พักอาศัยของค้างคาวหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนไป และผมจะลอดเข้าไปตรงนี้ทุกคน ลอดเข้ามา อึ๊บอึ๊บ ตามมาครับตามมาครับ ตามมาครับอึ๊บ นี่ครับทุกคน และตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นถ้ำ ไม่เชิงว่าเป็นถ้ำนะครับผมเป็นอุโมงค์ดีกว่าทุกคนนี่ครับ โอ้ยทุกคนมาดูนี่ดูนี่ นี่ก็เป็นหยดของหินที่มีความสวยงามนะครับผม เป็นระยิบระยับเจิดจรัสมากๆทุกคนนี่ครับสวยงามมากๆเลยครับนี่โอ้โห นี่ครับความสวยงามของธรรมชาตินะครับผม นี่ครับทุกคนมองเห็นน้ำหยดไหมครับตรงนี้นะครับจะเป็นร่องรอยของน้ำที่หยดมาจากข้างบนนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ดูข้างบนสิครับเนี่ย ซูมดีๆให้เห็นชัดๆทุกคน ป่าทุกคนตามผมมาตามผมมา เป็นถ้ำเล็กๆที่สวยงามนะครับผมอากาศถ่ายเทป่าตามขึ้นมาครับตามขึ้นมา นี่ครับ ตามมาครับตามมา ถ่ายกล้องเข้ามาได้ไหมครับ ได้นะครับ โอ้โห มีรังค้างคาวด้วยทุกคนไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับผม นี่ครับ แต่กล้องเดินเข้ามาครับ แต่กล้องนี่ก่อน มาอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่ครับ มาขยับขึ้นมาหน่อย มันก็ยังมีทางเข้าไปอยู่นะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับส่องเข้าไปอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ลึกมากนะครับผมทุกคนน่าจะลึกพอได้อยู่นะครับผม เป็นถ้ำเล็กๆที่ผมพาทุกคนมาชมครั้งแรกนะครับผม อ๋อข้างบนไม่ใช่รังค้างคาวแต่เป็นรังมิ้นนะครับผม รังมิ้นนะครับทุกคนโอ้โหเยอะมาก ในถ้ำนี้น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะครับผม ไม่มีค้างคาวด้วยทุกคนถ้ำแห่งนี้นะครับผม เขาบอกว่าในถ้ำไหนเนี่ยที่ไม่มีค้างคาวถ้ำนั้นมักจะมีงูนะครับผม สันนิษฐานได้เลยครับว่าตรงนี้น่าจะมีงูตัวใหญ่อยู่นะครับ ทุกคนโอเค ไม่รบกวนแล้วนะทุกคนเราเดินออกมาข้างนอกดีกว่านะครับผมยิ่งพูดยิ่งขนลุกนะครับผม <laughs> น่ากลัวนะครับผม อาจจะมีสัตว์ป่านะครับผมที่ดูแลแห่งนี้อาศัยอยู่นะครับผม นี่ครับวัสดุตรงหินแห่งนี้มีความสวยงามระยิบระยับเจิดจรัสมากทุกคนนี่ครับ แม่ ความงดงามของธรรมชาตินะครับผม ที่ มีที่นี่นะครับผมบ้านแม่สอูนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับ